1, 2, 3, 4.
สวัสดีครับ ผมอ้นนะครับ เอ๊ะต้องเป็นบอกว่าพี่ติ๊ก
พี่ติ๊กพี่ติ๊ก
เนแล้วกันนะครับผม วันนี้เรา มาที่วัดอะไรนะ
เจ้าบุญเกิดครับ
วัดเจ้าบุญเกิดนะครับ เป็นการ survey ในกิจกรรม DDP Charity ของพวกเรานะครับผม ซึ่ง กิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 3 พฤศจิกาเราก็เลยเข้ามาดูสถานที่ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่เรือนเด็กผู้หญิงนะครับ น้องๆโบกมือให้กล้องหน่อยแล้ว เดี๋ยวไปออกทีวีกัน เย้ครับผม ก็กิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ เป็นกิจกรรมใหญ่อีกหนึ่งกิจกรรมของพวกเรากลุ่ม DDP นะครับผม และก่อนที่จะถึงวันงานวันที่ 3 เนี่ยเรามีกิจกรรมที่คั่นกลางระหว่างงาน ซึ่งเป็นกิจกรรมเพื่อใช้หารายได้ในการกุศลในครั้งนี้นะครับ คือเป็นกิจกรรมที่ถ่ายภาพ โดยมีนางแบบตอบรับกิจกรรมนี้มาแล้วประมาณ 20 คนนะครับ จริงๆ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆที่เป็นช่างภาพทุกคนนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น DDP นะครับ ใครที่มีกล้องและรักการถ่ายภาพและอยากทำบุญ ก็อยากให้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับผมกิจกรรมจะมีในวันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่ 12 ตุลาค่ะ เต็มวันเลยที่เมืองนนท์เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะเปิดเป็นอีเวนต์เชิญช่างภาพทุกคน มาร่วมทำบุญกัน
ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น DDP นะครับ ใครที่อยากทำบุญและชอบถ่ายภาพนะครับ ก็อยากให้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ รายได้ ทั้งหมดเราจะ เอามามอบให้ที่นี่ก็คือหลักๆก็คงจะเป็นการซื้อของใช้ที่จำเป็นนะครับ และรายได้ที่เหลือบางส่วนจะมอบให้เป็นเงินการกุศลนะครับผม ก็ หน้าตาของเด็กๆ
เดินเข้ามาดูในโรงเรือนหน่อยไหมคะ อันนี้เป็นห้องของเด็กผู้หญิง
อันนี้เป็นห้องของเด็กผู้หญิงนะครับ ที่น้องๆเขานอนกันนะครับ
ผู้หญิงอยู่ประมาณเกือบ 40 คนนะคะ ที่นอนแออัดกันอยู่ ดูด้านในค่ะ น้องๆก็นอนรวมๆกันนะคะ ห้องผู้ชายก็เหมือนกันก็จะแออัด
3นะ
โอเค
ชี้นะ กล้องตามมาเลยครับ กำลังนั่งดูทีวีกันอยู่ เย้ถ่ายภาพกันหน่อยแล้ว
นี่ส่งไปทางจุดนี้ ใครทำดินสอตกลูก
ห้องนี้อยู่กันประมาณ
37 คน
37 คน นี้เราเดินมาจนถึงโรงครัวนะครับ ก็เป็นที่ที่ทำอาหาร แล้วก็เป็นที่ที่เด็กๆเขาใช้รับประทานอาหารกันนะครับ เกริ่นนิดนึงครับเด็กๆที่นี่เนี่ย จริงๆแล้วเขามีรายได้ มีเงินจากส่วนราชการนะครับ มอบให้สำหรับโรงครัวที่นี่เนี่ย ตกอยู่ที่ประมาณ 17 บาท ต่อเด็ก1คนต่อ3มื้อนะครับ เพราะฉะนั้น จริงๆก็โรงครัวที่นี่ก็คือเลยจะใช้พี่อนันต์นะครับซึ่งเป็นภารโรงของที่นี่ครับเป็นคนทำกับข้าวให้เด็กๆกินนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในโรงครัวกันนิดนึง
จะมีเด็กกำลังนั่งทำกับข้าวอยู่
ก็ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ทั้งกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมถ่ายภาพแล้วก็ในวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับผมอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็ สุดท้ายนี้ก็คืออยากให้พวกเราเจอกันในวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ บ๊ายบายกับกล้องหน่อยแล
บ๊ายบายกล้องหน่อย้แล้ว
ว
กลิ่นไอสายฝนละอองพรางพรม ชุ่มช่ำ เธออยู่ที่ไหนจิตใจเพลอคิดตามคิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจ